เดิมทีแล้วแกะนั้นไม่ได้ขนฟูแบบนี้มาตั้งแต่แรกหรอกนะ เราน่ะทำให้พวกมันขนฟูขึ้นเองโดยการผสมพันธุ์กับแกะตัวที่ขนฟูที่สุดในฝูง การทำให้สัตว์เป็นสัตว์เลี้ยง คือการปรับเปลี่ยนสัตว์ป่าให้เหมาะสมกับการใช้งานของมนุษย์มากขึ้น สัตว์เป็นเครื่องมือที่ทรงพลัง ถึงแม้ว่าจะมีสัตว์อยู่ทุกหนแห่ง แต่มีเพียงไม่กี่ชนิดเท่านั้นที่ถูกทำให้เป็นสัตว์เลี้ยงได้ในโลกก่อนยุคประวัติศาสตร์สมัยใหม่ แล้วอะไรทำให้พวกมันแตกต่าง เรามาตรวจสอบกันดีกว่าว่ามีปัจจัยอะไรบ้างที่ทำให้พวกมันนั้นมาเป็นสัตว์เลี้ยง อันดับแรกเลย ต้องให้อาหารได้ วัวเป็นเครื่องจักรที่เปลี่ยนหญ้าเป็นเนื้อสเต็ก เสือเป็นเครื่องจักรที่เปลี่ยนสเต็กให้เป็นเสือ หญ้า10 ปอนด์ทำให้ได้เนื้อวัว1 ปอนด์และเนื้อวัว10 ปอนด์ทำให้ได้เนื้อเสือ1 ปอนด์แต่ว่าเนื้อวัวและเสือนั้นมีแคลอรี่เท่ากัน ดังนั้นคุณอาจจะกินเนื้อวัวได้เลย โดยประหยัดแรงในการไปล่าเสือมากกว่า สัตว์ที่กินเนื้อล้วนๆมันจะไม่ถูกทำให้เป็นสัตว์เลี้ยง เพราะว่ากฎของเทอร์โบไดนามิก หากคุณกำลังมองหาสัตว์กินพืชที่ไม่จุกจิกมากนัก พวกมันควรจะกินบางสิ่งบางอย่างที่มีอยู่ทุกที่ที่คุณนั้นไม่กินหรือกินไม่ได้ สัตว์กินพืชทุกชนิดควรมีความสุขกับการได้กินอะไรก็ได้แบบบุฟเฟ่ของมัน แต่ยังไงก็เถอะเรากำลังจะวางหมูไว้ข้างนอกคอกนี้ก่อน เพราะว่าก่อนอื่นเราจะต้องจับบางอย่างที่เป็นมิตร เห็นได้ว่าการจับสัตว์ที่กินเนื้อนั้นเป็นความคิดที่ไม่ดีอยู่แล้ว เพราะว่างานประจำของพวกมันคือการฆ่าแบบมืออาชีพ แต่สัตว์กินพืชหลายๆชนิดเช่นหมีกริซลี่ก็ชอบฆ่าคนเหมือนกันนะ และบางครั้งสัตว์กินพืชนั้นก็ไม่ได้มีความปลอดภัยเช่นกัน ควายเป็นรถถังที่น่ากลัวด้วยเหตุผลทั้งหมดที่กล่าวมาข้างต้น ฮิปโปมีสถิติในการฆ่าคนสูงที่สุดในแอฟริกา ยีราฟเหรอ ค่อนข้างดูเชย จนกว่าคุณจะรู้ว่าพิสัยการโจมตีของมันนั้นเป็นอย่างไร สิงโต ปล่อยมันไว้กับฝูงมันเถอะ สัตว์ที่เลี้ยงได้เชื่องและดีนั้นมักจะเป็นสัตว์ที่อันตรายด้วย และมันก็ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ หมีรบ จะเป็นอย่างไรถ้าคุณนั้นมีหมีรบในเผ่าพันธุ์ของคุณ แต่สิ่งนี้มันจะไม่เกิดขึ้น ถ้ามันเป็นสัตว์ใหญ่และไม่เป็นอันตราย มันก็จะกวนประสาทคุณ ลองแอบไปล่ากวางดูสิ มันเหมือนกับ <laughs> เราแน่ใจว่าคุณและเพื่อนๆของคุณจะสามารถใช้เวลาทั้งวันในการวิ่งมาราธอนไล่มันจนหมดแรงได้ แต่ถ้าคุณจับมันได้แล้วล่ะก็ เวลาที่คุณพยายามพามันกลับมาที่บ้าน ถ้ามันไม่หักคอตัวเองตายก่อน พวกมันอยู่ในคอก พวกมันก็จะกระโดดออกมาจากคอกที่คุณสร้างให้มันอยู่แบบสบายๆ ไปกันต่อดีกว่า สัตว์บางชนิดนั้นมีสันดานการสืบพันธุ์ที่ไม่เหมาะสมกับการถูกขังเป็นอย่างมาก ลองดูหมีแพนด้าพวกนี้สิ มนุษย์ต้องเสียเวลาและพลังงานไปมากเท่าไหร่ในการทำให้หมีแพนด้าพวกนี้มันผสมพันธุ์กัน นั่นช่างเป็นเรื่องที่น่าขบขันมากจริงๆ เหล่านักล่าและรวบรวมอาหารต้องการสัตว์ที่จะกระตือรือร้นที่จะผสมพันธุ์มากจนบางครั้งพวกเขาอาจทำผิดพลาดได้ และต้องไม่ใช่สัตว์ที่พวกเราต้องติดตามฤดูการผสมพันธุ์กันอย่างระมัดระวัง เพราะมันคงไม่ทันกิน ดังนั้นเป็นมิตรให้อาหารได้ และมีความอุดมสมบูรณ์ นอกจากนี้ยังต้องเติบโตได้อย่างรวดเร็วด้วย เหล่านี้ทำให้เราเข้าใจถึงความแตกต่างระหว่างการทำให้สัตว์เป็นสัตว์เลี้ยงและการเชื่อง ทบทวนหน่อย การทำให้สัตว์ป่าเป็นสัตว์เลี้ยง คือการเปลี่ยนแปลงมันเพื่อให้มันดีขึ้นสำหรับเรา และหมายเหตุข้างเคียงสำหรับเรื่องนี้คือเรายังทำให้พืชเป็นสัตว์เลี้ยงได้ด้วยนะ เราได้ผสมพันธุ์พวกพืช ตัดต่อพันธุกรรมพวกมันให้เป็นเวอร์ชั่นที่ดีและน่ากลัวจนไม่ใช่ต้นแบบที่พวกมันเคยเป็นจากป่าที่จากมา ดังนั้นเมื่อพวกฮิปปี้พูดถึงการกลับคืนสู่ธรรมชาติ อย่าลืมบอกพวกเขาล่ะว่าพืชพันธุ์เหล่านี้ก็เป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นมาเช่นเดียวกับฝอยทอง เอาล่ะ เรากลับไปที่สัตว์กันเถอะ โครงการผลิตหมูนั้นประสบความสำเร็จได้เพราะอายุหมูนั้นสั้นกว่าอายุมนุษย์มาก คนฉลาดคนเดียวสามารถประสบความสำเร็จในการขุนหมูให้อ้วนในช่วงชีวิตของเขาได้ ถ้าเราเปรียบเทียบกับช้างเกือบ 2 ปีในการตั้งท้อง 5 ปีระหว่างการเติบโต 9 ปีของเพศเมียที่จะโตเต็มที่ และอีก 15 ปีสำหรับเพศผู้ คุณล้อเล่นอยู่ใช่ไหมเนี่ย ช้างทำไมใช้เวลานานขนาดนี้ แต่มนุษย์เราก็ยังสามารถเลี้ยงช้างได้ คุณสามารถคล้องช้างและฝึกมันไม่ให้มันตกใจเมื่ออยู่ใกล้กับมนุษย์หรือสถานการณ์ต่างๆได้ จากนั้นก็นำมันไปทำงาน แต่การทำให้ช้างเป็นสัตว์เลี้ยงจะต้องมีการบันทึกตำราที่แม่นยำตลอดหลายชั่วอายุคนของมนุษย์ แทบจะไม่อยากคิดเลยล่ะว่าการเก็บช้างไว้เชือกสองเชือกเนี่ยจะมีค่าใช้จ่ายสูงมากเท่าไหร่ นั่นคือเหตุผลที่ว่าทำไมช้างศึกถึงมีไม่กี่ภูมิภาคเท่านั้นในโลกนี้ เพราะไม่ค่อยมีใครเลี้ยงได้ไงล่ะ การเลี้ยงช้างที่เชื่องนั้นค่อนข้างฟุ่มเฟือย ดังนั้นกฎง่ายๆข้อนี้ ถ้าเขาอยู่ในฟาร์มเขาก็คือสัตว์เลี้ยง ถ้าเขาอยู่ในคณะละครสัตว์เขาก็คือดารา สุดท้ายถ้าเขาอยู่ในบ้านก็คือครอบครัว โอเค เรามาถึงม้าลายเทียบกับม้าแล้ว ม้าเป็นตัวเปลี่ยนเกมอารยธรรมค่อนข้างมาก เป็นเรื่องที่น่าทึ่งว่าจากหลายพันปีก่อนคริสตกาลจนถึงยุคโทรเลข ผู้ชายที่อยู่บนหลังม้าเป็นอินเทอร์เน็ตที่ดีที่สุด และเร็วที่สุดเท่าที่เราเคยมีในขณะนั้น ม้าถูกทำให้เป็นสัตว์เลี้ยงในยูเรเชีย แต่มนุษย์เริ่มต้นในแอฟริกาซึ่งมีม้าลาย แล้วทำไมมนุษย์คนแรกถึงไม่ขี่ม้าลายออกจากแอฟริกาเพื่อไปพิชิตโลกเลยล่ะ เหตุผลนั้นง่ายมาก เพราะม้าลายเป็นพวกสารเลว พวกมันมีชีวิตอยู่เพื่อกิน เตะและกัด ซึ่งอันตรายที่สุดในโลก และม้าลายยังมีปฏิกิริยาตอบสนองแบบก้มตัวเก่ง การจะจับพวกมันด้วยบ่วงบากนั้น เป็นเรื่องที่น่าหงุดหงิดมาก พูดง่ายๆก็คือมันหลบเก่งสุดๆเลยล่ะ นอกจากม้าลายจะเป็นสัตว์ที่น่ารำคาญแล้ว ม้าลายยังขาดโครงสร้างทางครอบครัวด้วย ฝูงม้านั้นมีลำดับชั้น คุณมักจะเห็นได้เมื่อพวกมันเดินทางกันเป็นแถว ตัวผู้ ตัวเมียระดับสูง ลูกของมัน ตัวเมียระดับสอง ลูกของมันอีก แล้วก็อื่นๆ มนุษย์สามารถกลายเป็นหัวหน้าฝูงม้าได้โดยการจับและเลี้ยงม้าตัวผู้นำเท่านั้น สัตว์เลี้ยงในคอกจำนวนมาก เป็นสัตว์เลี้ยงในคอกเพราะว่าพวกมันไม่มีค่านิยมแบบครอบครัวที่มนุษย์จะสามารถใช้ประโยชน์ได้ พวกมันแค่เติบโตขึ้นมาพร้อมกับความคิดที่ว่ามนุษย์คนนี้อาจจะเป็นวัวหรืออะไรสักอย่างที่ไม่ธรรมดา แต่ก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่ ไก่ก็จะจิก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 จนกว่าจะรู้ว่าตัวไหนนั้นเจ๋งที่สุด แต่คุณรู้ไหมว่าใครคือไก่ที่เจ๋งที่สุด เราไง เราคือไก่ตัวที่เจ๋งที่สุด สุนัขและแมว นี่คือสิ่งที่ทำให้พวกมันแตกต่าง สุนัขจะรักคุณ ปกป้องคุณ และล่าสัตว์กับคุณ เพราะคุณเป็นส่วนหนึ่งของฝูง สุนัขมีชีวิตอยู่เพื่อเป็นประโยชน์กับเรา ซึ่งในโลกสมัยใหม่หมายถึงการแกล้งตาย แต่พวกมันก็ชอบนะ อู้เด็กดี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 เกาท้องเลยเกาท้องเลยเกาท้องเลยอู้เด็กดีเด็กดีเด็กดี ในขณะที่แมวนั้นก็เป็นเสือตัวเล็กๆที่อาศัยอยู่ในบ้านของคุณ กลับไปที่พวกนี้กันดีกว่าสำหรับม้าลายไม่มีสิ่งที่เรียกว่าสังคม พวกมันอยู่รวมกันเป็นกลุ่ม เพราะเป็นกลยุทธ์การเอาชีวิตรอดที่ดี แต่พวกมันไม่ได้สนใจกันจริงๆหรอกนะ การจับม้าลายมาตัวหนึ่งครอบครัวของมันจะไม่ตามมา หากคุณพยายามจะขี่มัน หรือจับมัน คุณอาจโชคดีถ้ายังเก็บนิ้วของคุณไว้ได้ทัน ม้าลายดูเหมือนม้าที่ด้านนอก แต่ด้านในนั้นไม่ใช่เลย และนี่คือปัจจัยของสัตว์ที่จะมาเป็นสัตว์เลี้ยงของเรา เป็นมิตร ให้อาหารได้ มีความอุดมสมบูรณ์ ที่จริงแล้วมันไม่ต้องมีปัจจัยอะไรมากมาย แต่สำหรับเหล่านักล่าและรวบรวมอาหาร สัตว์ใดก็ตามที่พวกเขานั้นต้องการทำให้เป็นสัตว์เลี้ยง ก็จำเป็นที่จะต้องมีทุกอย่างที่กล่าวมาข้างต้นนี้ และนี่ก็เป็นเหตุผลว่าทำไมในประวัติศาสตร์มนุษย์ตอนต้น สัตว์ขนาดใหญ่เพียงไม่กี่สิบชนิดเท่านั้นที่ถูกทำให้เป็นสัตว์เลี้ยงทั่วโลกได้ วิดีโอนี้ถูกจัดทำขึ้นโดยร้าน All Night 99 หากใครสนใจผ้าม่านตกแต่งบ้านหลากหลายรูปแบบ ผมขอแนะนำเลย All Night 99 เด่นเรื่องผ้าม่านตีนตุ๊กแก ผ้าม่านไม่ต้องเจาะผนัง มีหลากหลายโทน สั่งตัดตามขนาดได้บริการให้คำแนะนำปรึกษาฟรี หากใครสนใจค้นหา Facebook All Night 99 ทักเข้าไปสอบถามได้เลย ขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีของเราด้วย